สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น ยกเว้นภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนค่ะ ก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ พรุ่งนี้รอตั้งรับฝนค่ะ เริ่มภาคอีสานตอนล่างก่อนค่ะ ในช่วงบ่ายค่ำ ส่วนภาคอื่นๆก็จะเป็นในวันถัดไปค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และตอนนี้นะคะ เรามาเช็คสภาพอากาศแต่ละภาคกันค่ะ ว่าฝนอยู่ที่ภาคไหนกันบ้างนะคะ ฝนตอนนี้นะคะอยู่ที่ภาคตะวันออกค่ะ เป็นลักษณะฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากก็บริเวณแนวชายฝั่งทะเลค่ะ ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลค่ะ และในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นะคะ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทย มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงแปด องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ในวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะ อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งออกไปนะคะ มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ จากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะคะ และก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังค่ะ ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย และสำหรับภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ และตอนนี้เรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส กันค่ะ ในช่วงวันที่ สองถึงแปด กุมภาพันธ์ มีแนวลมสอบค่ะ ทำให้มีฝนตก เริ่มภาคอีสานก่อนนะคะ ฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และจากนั้นวันที่ เก้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ลมหนาวจากจีนระลอกใหม่ลงมาค่ะ ปะทะกับอากาศร้อนชื้น เกิดอากาศแปรปรวนเป็นฝนอีกชุดหนึ่งค่ะ ก่อนอุณหภูมิจะลดลง รอตั้งรับนะคะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย